นิวรณ์กำลังตกอยู่ในอันตรายด้วยน้ำมือขององค์กรร้าย แต่ไม่ต้องห่วงไปเพราะว่าพวกเรามีนิวรณ์เรนเจอร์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 
เอ็กโคเองแบบ manual
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับซีรีส์นิวรณ์เรนเจอร์ แล้ววันนี้นะคะคิวจะลงไปปฏิบัติภารกิจภาคสนามในนามของพิงค์เรนเจอร์ยูริ
อ่ะอีบ้าลืมแปลงร่างเดี๋ยวขอแปลงร่างแป๊บนึงตลับแปลงร่างกูอยู่ไหนเนี่ยช่วยด้วยค่ะยูริทำตลับแปลงร่างหายโอ้เปิดตลับได้แล้วโอเครีบเปลี่ยน skin โดยด่วนเลยผีกดแล้ว
อืมแปลงร่างเป็นพิงค์เรนเจอร์ยูริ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 ทำไมต้องเอ็กโคเองฉันไม่เข้าใจ
เออพวกกูก็สงสัยเหมือนกัน
เออพวกกูก็สงสัยเหมือนกัน ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยค่ะกับพิงค์เรนเจอร์ยูริในสุสานรถ พิงค์เรนเจอร์ยูริพร้อมปฏิบัติภารกิจค่ะแต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยขอไปวิ่งเปิดประตูก่อนเอาจริงๆไหมด่านนี้ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่เลยอะจำจุดจูยังไม่ค่อยได้เลยฉันจะไปวิ่งแตกก่อนชาวบ้านไหมเนี่ยแล้วก็ประตูข้างหน้าตรงนี้อะเปิดไปก่อนเลยหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ไม่มีประตูนะแต่เป็นกำแพงเนาะ แล้วก็ประตูขวามือตรงตัวยู ว้าวสวยเลยตรงนี้ผีไม่มาพังเลยอะทุกคนตรงนี้มียานะโอเคเดี๋ยวเราไปหาของทำพิธีกันดีกว่า
ขอธูปให้พิงเรนเจอร์หน่อยนะคะนะคะพิงเรนเจอร์อยากได้ธูปจังเลย
จะว่าไปผีมีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยยังไม่เห็นตัวเลยเออเออคงมีแล้วแหละคงมีแล้วแหละใครลากมาวะเนี่ยอีพี่กินมึงลากมาอีกแล้วนะอีพี่กินตลอดเลยนะแย่งท่อแม่งเลยแล้วกันลาก่อนเคลียร์กันเองนะหนูไม่เกี่ยวก็ลากมาหาหนูเองอะช่วยไม่ได้ งั้นก็เดี๋ยวไปหากล่องทองที่อื่นดีกว่าเอ้าตรงหน้ามีกล่องทองพอดีเลยสวยขอของหน่อยนะคะ ไหนดูซิตอนนี้คือขออะไรก็ได้เพราะยังไม่ได้เปิดเลยครูดาวลืมเลี้ยงครูดาวชิบหายแล้ว เก็บของก่อนเอาผีมาพอดีเอาอีพี่กินมึงลากมาหากูอีกแล้วเหรอเนี่ย สองรอบแล้วนะกำหมัดแล้วนะแล้วประเด็นคือเบลแม่งก็บ้าจี้มาตามกูต่อด้วยเบลฉันไม่นึกเลยนะว่าเธอจะเป็นคนหลายใจแบบเนี้ยตามพี่กรีนต่อก็ดีอยู่แล้วมาตามฉันทำไม เออจิตใจคนเรามาต่อไหมเนี่ย นางมาเอาฉันต่อไหมเนี่ยฮะหล่อนจะมาไหม มาร์คบอกเพื่อนไว้ก่อนมาเป้ามาเป้าอ้าวหายว่าคนหลายใจก็งี้แหละนะไปเปิดหาของต่อดีกว่า ไหนดูซิรอบนี้ได้อะไรได้ธูปสวยเลยได้ธูปก่อนเดี๋ยวหาที่ปักธูปก่อนข้างบนมีที่ปักปะจำได้ว่าน่าจะมีพิธีอยู่หนึ่งพิธีนะข้างบน เอออ้าวข้างบนนี้ไม่มีเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเบลหล่อนมายังไงของหล่อนเนี่ยแต่ไหนๆหล่อนก็มาแล้วเอาไปหนึ่งแชะเวะสมน้ำหน้าวิ่งมาหาฉันดีนะก็โดนไปเลยแล้วกันเอาไงเธอจะตามเราต่อหรือเปล่าว่ายังไงเธอหายหน้าขาวยังตามต่อนะโอเค อุ้ยนางพังตู้ก่อน มาเอาอะไรมาเอาอะไรนักหนาลำไยแล้วนะคนอื่นมีให้ตามเยอะแยะไม่ตามมาเอาแต่กูเนี่ยมันคืออะไรลาก่อน
ติดต่อจากยานแม่ติดต่อจากยานแม่
พิงค์เรนเจอร์ยูริได้ยินแล้วค่ะยานแม่
จงทำภารกิจใช้ยันกักขังผีเพื่อถ่วงเวลาในการอพยพผู้คนในนิวรณ์
รับทราบแล้วค่ะยานแม่ยูริจะเริ่มภารกิจเดี๋ยวนี้แล้วค่ะเอาล่ะทุกคนได้เวลาล่อผีไปกักตัวนิวรณ์เรนเจอร์ทุกคนรับทราบ
รับทราบ
รับทราบ ไปแล้วค่ะแบ่งยันกันไปใช้คนละอันสองอันให้ครบมือนะทุกคนทุกคนพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราไปล่อผีกันมาดีกว่าอ๋อนั่นไงผีเบลมาพอดีพี่กรีนพี่กรีนลากมาเร็ว ไหวปะอะไรนั้นถือยันมาด้วยนะพี่ถือยันมาด้วยเออทางนี้ทางนี้ทางนี้มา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  ได้เวลาลากผีเข้าพื้นที่กักตัว welcome welcome come with me free wifi โอ้โหเรียงแถวกันเลยอะ ถึงแล้วรีบเข้าไปกันแล้วเอาผีกด R มาพอดีเลย <laughs> มาถูกเวลาโคตรๆลากมันเข้ามาเออนั่นแหละกักตัวผียื้อเวลาตามภารกิจทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผีเบลตีทะลุยันไหวบ้า ไปแปะทีละคนเออสวยต่อไปก็ตาหนูเบลกดเกราะผีคนนี้มันเป็นบ้าไปแล้วมันอยากออกจากพื้นที่กักตัวฉันไม่ให้ออกหรอกนะติดต่อยานแม่ภารกิจกักตัวผีเบลสำเร็จแล้วค่ะทำได้ดีมาก แต่ว่าตอนนี้พวกเราแย่แล้วพี่กรีนบาดเจ็บอย่าทำพี่กรีนนะฉันบอกว่าอย่าทำพี่กรีน คนมัวซัวตัวเหล่เลยภารกิจบ้าอะไรวะเนี่ยนี่ถ้าไม่รีบไปส่งแล้วก็พวกเราจะตายหากันหมดกันหมดมึงมาหากูอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะคนใกล้จะตายมึงไม่ไปไล่ต่อแล้วมาไล่อะไรกู อ้าวไม่ไล่แล้วเหรอเอ๊ะอะไรกันอ่ะมาแค่นี้ก็เอาเหรองงนะเข็มอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ mark ไว้ให้พี่กรีนก่อนพี่กรีนได้ใช้แน่นอน mark สิเออเอามาอีกแล้ว <laughs> มึงเป็นอะไรนักหนามึงพูดกับกูสิฮะมึงต้องการอะไรกูขนาดนั้นเบะจะไปไล่ใครสุดท้ายมันก็กลับมาหาเราอยู่ดีไอ้เบลตัวนี้มันเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮึ ให้ฉันได้ไปหาของให้ฉันได้ไปสวดเถอะนะเธอไปตามคนอื่นต่อเถอะโอเคนะโอเคดีลกันเนอะผีไปทางนู้นแล้วเพื่อนๆไปจริงนะไปแบบไม่กลับมาไล่เราต่อแล้วนะเออโอเคอย่ากลับมาอีกนะไอ้บ้าเอ้ย โอมน้ำโมน้ำเมงมะเร็งเฮเคียวมะเร็งเฮเคียวหกเก้าหกเก้าคิวอีอีตอนนี้ไล่พี่บลูอยู่พี่บลูหน้าแดงแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ใช่กิจอะไรของเราเราก็สวดต่อแบบหน้าด้านๆตอนนี้ก็สวดเสร็จไปหนึ่งแล้วก็เพิ่งปักพิธีสุดท้ายไปนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องนี้คิวจะเก้าเก้าไว้ก่อนเนาะมาอีกแล้วเหรอเอาไปหนึ่งเบ๊ะนี่เนี่ยสมน้ำหน้ายังจะมีกระจิตกระใจกลับมาตามฉันต่ออีกนะเธอแค้นอะไรส่วนตัวฉันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยโอ้ตายแล้วเมื่อกี้แปะยันช้าเกินไปนิดนึงผีทะลุเข้ายันมาเลย <laughs> ก็เกินไปเธอก็เกินไปนะเบลหมายถึงอะเกินไปแล้วนะมาไล่กูเนี่ยฮะ ไปหัวร้อนมาจากไหนเจออะไรมาบ้างไหนเล่าฉันจะเป็นคนรับฟังเธอเองนะเบลเพราะฉะนั้นเธอต้องใจเย็นนะจะว่าไปอะอะอ้าว มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน ผีแม่งหายอีกแล้วอ๋อกูรู้แล้วมันหายไปไหน <laughs> ไปหาอีพี่กรีนกูอีกแล้วไปงั้นกลับไปสวดให้ได้เก้าเก้าดีกว่าพิธีเนี้ยไล่กันไปก่อนนะพี่นะสู้ๆจูไปก่อนนะพี่กรีนนะน้องขอสวดก่อนน้ำเม่งโมเลงหมี่เกี๊ยวน้ำเม่งน้ำเม่งคิวอีอี อีเข้าไปคิวเข้าไป น้ำเม่งน้ำมงมาลิงมาลองกองแกงอีคิวอีอ้าวสวัสดีค่ะพี่บลูไม่เห็นหน้ากันซะนานเนี่ยไปตกถังสีที่ไหนมาเนี่ยพี่แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วอันนี้คิวไม่เก้าเก้านะคะเพราะว่าเขาตามพี่กรีนแบบยาวๆเลยอะ ทางนั้นเขาส่งโทรจิตมาบอกว่าสวดเสร็จไปเลยโอเคถ้าขอมาก็จัดไปอย่าให้เสียโอเคเหลือแค่พิธีสุดท้ายซึ่งเสียงในโทรจิตของคิวก็บอกว่าตอนนี้ใกล้เก้าเก้าเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นดิฉันจะไปหาของไม่ก็ไปช่วยวิ่งคบเพื่อนดีกว่า แล้วจะว่าไปอีพี่กรีนเขาไปจุ๊กตรงไหนแล้ววันนี้จะวิ่งมาช่วยฮัลโหลอีพี่กรีนอยู่ไหนเนี่ย นี่ฉันหาไม่เจอหรือว่าเธอไม่เคยมีอยู่จริงวิ่งกันไปไหนแล้ววะ วิ่งหาไม่เจอมาช่วยสวดดีกว่าอ้าวกลายเป็นวิญญาณและมวลสารไปเสียแล้วโอ้โหแม่อาลงมาด้วย พี่กรีนเธอไปไหมล่ะสักคำไม่ทันได้เตรียมใจ แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่หนูวิ่งขึ้นมาช่วยหยิบวิญญาณพี่แล้วเดี๋ยวหนูจะชุบให้นะโอเคตรงอ๋อตรงนี้มีเข็มด้วยนี่หว่าตายคาเข็มเลยนะคนเรา เอาล่ะมาหนำเหม่งมะเหล่งเงเกียวจิกวิกพี่กรีนขึ้นมาขึ้นมาช่วยน้องๆด้วยนะคะพี่กรีนนะคะอุ๊ย เอ้าบูแม่งลากขึ้นมาอีกแต่ว่าชุบทันไม่เป็นไรเออโอเคใครให้เฟดมาใครให้เฟดขึ้นมาฮะอย่ามาทำร้ายพี่ๆฉันนะไปกันก่อนเลยพี่ๆไปกันก่อนเลยเอาไปอีกเบ้เออสวย อีพี่บลูยังจะไปฟาดมันอีกหนีไปได้แล้วอุตส่าห์ยื้อเวลาให้เนี่ยนี่พี่เขาจะไปบวกผีจริงเหรอวะเนี่ยนั่นไงกันแตกออกแล้วลาก่อนตัวใครตัวมัน โหยจุดพิธีสุดท้ายได้พอดีเลยสวย จังหวะนี้แหละหาของตีผีกันทุกคนพวกเราจะต้องกำจัดผีเบลที่องค์กรร้ายส่งเข้ามานิวรณ์ให้ได้จะว่าไปอีพี่บลูเป็นไงบ้างวะ <laughs> กันแตกออกไปแล้วด้วยน่ะอยากได้ประคำจังเลยอ่ะ เออเดี๋ยวเสียงในโทรจิตบอกว่าให้รวมตัวกันก่อนแล้วค่อยยำผีโอเคค่ะพี่บูรีบมาเร็วเขารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ อีพี่บูมันไหวหรือเปล่ามันหน้าแดงแล้วนั่นน่ะอ้าวรอดกลับมาเฉยเลยโอเคพร้อมนะทุกคนก่อนที่เราจะรวมร่างกันเราต้องดื่มน้ำสาบานซะก่อนเอาล่ะดื่มน้ำสาบาน โอ้ยรสชาติมันเยี่ยวไปแยกย้ายไปหาอาวุธกันทุกคนเรนเจอร์พร้อมประจันบานนั่นไงผีมาพอดีผีมาแล้วมาเลยไอ้ผีเบลโอ้โหมันกดเกราะแล้วมันกดเกราะแล้วสวยสวยสวยเดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้แป๊บนึง เกาะยังไม่หมดเกาะยังไม่หมดโอเคมาแล้วฟาดอีกหนึ่งเอาไม่โดน <laughs> แต่ฉันจะถอยหลังทำไมวะเนี่ยคนอื่นเขาฟันกันยับแล้วกูยังฟาดไม่โดนอยู่เลยโอ้โหใกล้แค่นี้ก็ไม่โดนอะไรของกูเนี่ยอย่าทำพี่แบล็กนะเว้ยฉันบอกว่าอย่าทำอย่าทำเออเออโดนสักทีในที่สุดเกาะมาแล้วแน่เลยนั่นไงเกาะมาแล้วจริงด้วยแม่งวิ่งไปตีพี่บลูกูอีกแล้วพี่บลูกูเจ็บหนักแล้วนะ โอบล้อมมันเพื่อนๆโอบล้อมมันน้องพร้อมน้องพร้อมจะฟาดเออฟาดอีกทีหนึ่งฟาดเออเอาฟาดไวไปนิดนึงหลุด combo เฉยเลยอะเดี๋ยวขอเก้าเก้าประตูให้พี่บลูแป๊บนึงเดี๋ยวนางแตกจริงเก้าเก้าไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งมาตีฟรีนะเฮ้ยสามสองหนึ่งโอเคเก้าเก้าต่อยกันจนของหมดแล้วมั้งนะโอ้โหสายสิญจน์สามอันเรียงกันเลย เอาพี่บูกู <laughs> พี่บูกูแตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้รอแป๊บนึงพี่ขอพันสายสิญจน์ให้เสร็จก่อนของหมดแล้วเนี่ยต้องไปเติมของ เดี๋ยวพันตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันเอ้าพี่กรีนไปเอาวิญญาณมาแล้วเหรอเนี่ย ไอเดี๋ยวอุ้ยแม่มา วันนี้ค่ะแม่แม่มาทำอะไรเหรอคะคนหยิบวิญญาณมาแพงนูนแล้วแม่แม่มาไล่หนูทำไมหนูไม่มีวิญญาณ วิ่งวิ่งก่อนเลยข้างหน้ามีสายสิญจน์แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงก็เข้ามามีโล่เปล่าอ่ายังไม่มีโล่ยังไม่กล้าเข้ามาโอเคชุบพี่บลูได้พอดีเลยอ้าวพี่บลูเกิดนี่เหรอพี่ผีเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้เลยพันสายสิญจน์ต่อพันสายสิญจน์ต่อเออพันได้หมดดักแม่งลูกทางอะตรงเนี้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเขากลับมาหาพี่บลูแล้ววะ ก็อยากไปช่วยนะแต่ไม่มีของเลยหาของก่อนแป๊บนึง ขอนะขอได้ของตันขอประคำขออะไรก็ได้ที่มันมี damage นะอุ้ย มาเปล่าวะโอ้นางอ้อมนางอ้อมนางอ้อมขอของมี damage หน่อยสักอันน่ะอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่มันคือสายสิญจน์อีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยนี่วอนผลิตสายสิญจน์ขายเจอทุกตาเลยเนี่ย อุ้ยวันนี้ค่ะแม่โอ้โห skill check แม่งก็ขึ้นถูกเวลาเหลือเกินไม่น่าจะทันไม่น่าจะทันแล้ววันนี้ค่ะแม่ค่ะอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยอุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เขาโดนสายสิญจน์ใช่ไหมแล้วเขากดโล่พอดีโอ้ตัวแดงแบบนี้แสดงว่าโดนจริงด้วยแล้วเมื่อกี้นางกดเกาะพอดีไงนางเลยไม่ยืนตันเออแล้วอันนี้กูโดนได้ยังไง อ้าวสวัสดีค่ะพี่แบล็กเอาของมาให้เหรอคะพอดีเลยค่ะหนูกำลังต้องการประคำเลยค่ะพี่แบล็กค่ะให้ดูสายสิญจน์ใน map ดิมันได้แต่สายสิญจน์รัวๆจริงๆนะเนี่ย นางยังอยู่ใช่ไหมนั่นไงยังอยู่จริงด้วยอยู่ในนั้นสินะล่อเกาะให้หน่อยล่อเกาะให้หน่อยเดี๋ยวน้องเข้าไปตีล่อเกาะเร็วอุ้ยพี่ออฟพี่ออฟก็เกินไปโอเคล่อเกาะเรียบร้อยตันให้น้องหนึ่งทีตันให้น้องหนึ่งทีเออแปะยันสวยๆ แม่งเอ้ยผีก็ต้องต่อยครูดาวกล้องก็ต้องเก็บบุกเข้าไปเลยนิวรณ์เรนเจอร์รวมพลังเข้าไปรุมบ้านด้วยพลังของมิตรภาพอ้าวผี fade หนี <laughs> ผีมันรู้ตัวว่าจะโดนยำมัน fade หนีไปแล้วไม่เป็นไรปล่อยเขาหนีไปก่อนเดี๋ยวเราหาของมาเพิ่ม
One hour later.
อ่ะของครบมือแล้วใช่ไหมทุกคนถ้าอย่างนั้นก็นิวรณ์เรนเจอร์รวมร่างรวมร่างเรียบร้อย <laughs> กูถามจริงอยู่กันอย่างนี้ผีที่ไหนจะมาวะน่ากลัวชิบหายเลยไอ้เซอร์พวกนี้เนี่ย เจอผีแล้วเรนเจอร์ทุกคนอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ตายแล้วรุมมันเก็บของก่อนเอ้าอีพี่ยาม <laughs> เดี๋ยวเถอะพี่แบ็คเรนเจอร์นี่เจอประคำไม่ได้เลยนะด้วงตลอดเลยนิสัยไม่ดีอ้าวอะ อะ โดนน้ำมนต์ตุยไปแล้วและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่นิวรณ์ปลอดภัยขอขอบคุณนิวรณ์เรนเจอร์ เออมูลี่กูจะเจ๊ง เออพี่ขอโทษนะคะน้องเบล ภารกิจสำเร็จลุล่วงโปรดติดตามภารกิจต่อไป